โอ้ย หิว
Altijd nieuw.
เลกนิ่งรองเท้าอักขีดยาพศ2000 2007 โอเค thank you หิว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 ไม่ไหวแล้ว ฝรั่งจะกินขนมปัง
Nieuw, ik koop nieuw. Nee.
Omdat je koffie.
Als ik promotie zie, €25 voor een paar schoenen, normaal kost die €80, 100 euro.
โอเค หิวพี่น้องขามาถึงต้มมาม่าใส่ผักเยอะๆมาม่าซองเล็กนะคะ
Ik koop altijd
เก็บผักกาดหลังบ้าน มีหมูสามชั้นก็ใส่ลงไป
Met die pampers, met die
อืม
al die
เนื้อเนื้อรัก
Maxima.
อืม
Zeg.
อืม
Baby shark,
อืมกี่โมงเนี่ยอันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยพี่น้องขาปานนั้นยังจะไปอีก shop แล้วเขาบอกไปนำ
Stop je brood.
ไม่กินเผ็ดนะคะใส่แค่พริกมาม่า
Hey.
มาม่าหมูสับ
Nee, we zijn daar niet op aan.
ผักบุ้งผักชีล้าวใส่ลงไป เป็นน้ำมันฮ้อนมีแหงอากาศดีแล้วพี่น้องค่ะอากาศเย็นช่วยๆ22 องศา โอ้ยร้อน